สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สมยศชื่อเล่น
สมยศ ชิตะครับ
ชื่อตะพี่ตะ เมื่อคืนบินมาถึงกี่โมงครับ
บินมาถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่มแล้วกลับเมื่อไหร่พี่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเรียนจบหรือเปล่า
กลับวันนี้
<chuckles> กลับวันนี้ถ้าเรียนไม่เสร็จก็อาจจะต่อ
ก็เสร็จแล้วนี่
ยังคำถามยังจดมายังไม่ได้ตอบ
อ๋อจดคำถามเดี๋ยวคำถาม
วันนี้มาแค่เมอร์
เมื่อ
ชาร์ตแล้วก็
JS
JS ตัวหลัก ตัวอื่น
Amazon เรียนไปแล้วยังไม่ได้ทำสักทีใช่ปะ
ใช่ใช่
วันนี้ผมโดนผมยั่ว Jungle Scout กับ
ครับ
Merchant เป็นยังไง
เมอร์ชาร์ตโอเคครับ
โอเคยังไง
มี สามารถทำต่อไป dropship ต่อได้เลย
พอมีเครื่องมือเนี่ยพี่อะถามว่าการหา dropship เราเนี่ยสามารถหาได้เป็นนาทีละกี่ชิ้นเลยอะ
โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยถ้าแล้วแต่ขยันนะ
ผมให้เวลาพี่2 ชั่วโมงพี่ว่าพี่น่าจะเจอสินค้ากี่ชิ้น
โอ้โหอย่างน้อย10 ชิ้นได้สบายสบาย
แล้วราคาเป็นไงที่พี่นั่งหาเมื่อกี้
โอ้โฮราคาดีด้วย กำไรดีด้วย
ทำไม่ทำตอนเนี้ย
<chuckles> มันน่าทำ
พี่ก็เพิ่งเข้ากลุ่มถามว่า เครื่องมือที่ในการหาสินค้าตัวเนี้ยพี่ว่ามัน work ไหมสำหรับมือใหม่
โอ้โฮ work มากเลยง่ายมากเลย ดีกว่าเราไปนั่งหา rank แต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็ไม่รู้มันขายได้หรือเปล่า
อืม อืม
โอ้โฮนี่มันดูแล้วว่าเออสินค้านี้ขายได้จริง แล้วต้องการขายกี่ชิ้นต่อเดือนเรารู้ได้เลยอะ
อืม
อืมรู้เลย
แล้วเราก็ไปหาส่วนต่างได้
ใช่หาส่วนต่างได้เลย
แล้วมันเรียงสินค้ามาให้พี่เลยปะ
อาเรียงมาให้เลย
ทุกหมวดไหม
อืมทุกหมวด
อยากได้แค่ไหนเซ็ตได้หมดปะ
ใช่เซตได้หมดต้องการ
ใช้งานง่ายไหม
ง่ายๆเซตง่าย ถ้าไปหานี่หาไงก็ไม่เจอ
ถูก
<chuckles>
แนะนำคนที่แบบว่า เหมือนคนทำ Amazon ตันๆดีกว่า
อืมน่า
ถ้ามันน่าเรียนนะคอร์ส dropship เนี่ย
ก็ว่าหน้านี้น่าจะง่ายกว่าแล้วมั่นใจกว่าสินค้าที่เราจะเอาไปขายอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือว่าถ้าเราลงขายเองใช่ไหมไม่ใช่ Dropship ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็จะมั่นใจว่าเออสินค้านี้มันขายได้จริงแล้วมันขายได้กี่ชิ้นแล้ว
อืม อืม
ไม่ได้ดูแต่ rank อย่างเดียวอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วกว่าจะหา rank เจออย่างเงี้ย
ถามนิดนึงใช้เครื่องมือได้ดู rank ไหม
ไม่ดูแล้ว <chuckles>
อย่างนั้นสุดท้ายละบอกคนที่กำลังดูคลิปเหมือนเดิมว่าที่กำลังแบบลังเลว่าเฮ้ยน่าทำ drop กับหรือน่าเรียนคลาสนี้ไหมอะไรเงี้ย
โอ้นี่ อันนี้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกอะทำแล้วง่ายขึ้นกว่าเดิม กว่าจะไปเดินหา rank หา Merchant อย่างเงี้ยแล้วนั่นก็แค่ keyword อย่างเดียวแต่เนี่ยดูสินค้าที่ขายได้
อ่า เอ้ยมี keyword ด้วยนะ Merchant
ใช่มี keyword มี Merchant เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะ
แต่อันนั้นน่ะเป็นการลงหา keyword ไงแต่ไอ้ตัวนี้เราหาสินค้าที่จะขายเลยอะ
อืม จบนะขอบคุณครับ
อืมครับ